สวัสดีค่ะ มาคว้านมะยงชิดด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ลูกปิดเทอมแล้วเนาะ สบายๆค่ะ วันนี้วันเสาร์ แม่หญิงซื้อจากแมคโครมานะคะ คว้านแล้วเดี๋ยวแช่ตู้เย็นไว้ให้สองหนุ่ม นี่ไปค่ะ ไปคว้านกัน อุปกรณ์แม่หญิงนะคะ ก็มีมีดคว้านนะคะ แล้วก็มีดไว้ปอกเปลือกเนาะ หรือว่าใครถนัดปอกอันนี้ก็ใช้นี้ได้เลยนะคะ อย่างเดียวเลยก็ได้ค่ะ น้องวินเขาชอบค่ะ มะยงชิดเนาะ คว้านแล้วเขาก็กินสบายเขาแหละ นะคะ ต้องแบบว่ามีเวลาค่อยๆนั่งทำนะคะเพื่อนๆ ใจเย็นๆ ฟังเสียงนกบ้านแม่หญิงไปค่ะ <laughs> ได้ยินหรือเปล่าไม่รู้นะ อยู่ข้างนอก ค่อยๆแหย่ไปตรงขั้วนี้นะคะ แหย่ไปก่อน นำร่องไปก่อนค่ะ เราอาศัยจับความรู้สึกนะคะ ให้ปลายมีดอ่ะ เขาเลาะเนื้อข้างในคว้านเนื้อข้างในนะคะ ชิดๆไปกับเมล็ดค่ะ เดี๋ยวนี้พอช่วงกลางคลิปนะคะ แม่หญิงนั่งควานไป แม่หญิงก็จะเปิดโทรศัพท์ดูข่าวดูนู่นนี่นั่นเนาะ ฟังเพลงก็ได้ค่ะ ค่อยๆทำไปใจเย็นๆนะคะ ไม่ต้องรีบ ก็จะมีแบบระดับมืออาชีพเขาคว้านก็จะคว้านสวยเนียนกว่าเราเนาะ แม่หญิงก็มาให้ดูนะคะ ว่าวิธีคว้านของแม่หญิงอะ แม่หญิงก็ดูเพื่อนๆในเน็ตนั่นแหละค่ะ Facebook YouTube มั่ง เขาแชร์เราก็ดูแล้วเราก็หัดทำเนาะ
พ่อไปเจอมังกร พ่ออยากเห็นหน้าตามังกร
เสร็จแล้วนะคะ เราดูนะคะ มะยงชิดเนี่ยเขาจะมีด้านที่เป็นด้านอย่างเงี้ย เอียงๆป้านๆด้านนี้นะคะ ให้ตัดข้างบนแบบนี้ แล้วก็บีบนิดนึงนะคะเพื่อนๆ บีบนิดนึงค่ะ เราใช้ปลายมีดอะแซะข้างใน แม่หญิงพยายามรักษาตรงนี้นะคะ ให้แผลเขาเรียบ ถ้าโดนก็เวลาเราปิดมันจะไม่สนิทไง เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ปลายมีดนะคะ เลาะไปค่ะ ก็ นกบ้านแม่หญิงร้องนะคะ ต้นไม้ในหมู่บ้านเยอะค่ะ นกเขาเยอะเหมือนกัน ช่วงนี้วินปิดเทอมนะคะ บางทีก็พาเขาดูนก แม่หญิงจะมีแบบ อ่างน้ำอ่ะ อ่างน้ำนกหน้าบ้าน เขาก็มากิน เนี่ยค่ะ เราก็จะรู้สึกได้แล้วว่าไม่มีเนื้อติดเมล็ด แล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ หลุดหมดละ คราวนี้นะคะ เอามีดค่ะ จิ้ม เขาก็จะโผล่อย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ จิ้มออกมา ชึบ นี่ เรียบร้อย แล้วก็ ตกแต่งนิดหน่อย นี้ค่ะ ก็จะดูแบบว่าไม่มีรูเนาะ ด้านนี้ก็จะดูเรียบ แล้วด้านนี้ก็จะเป็นรูนิดเดียวนะคะ ลองดูนะคะ แต่แม่หญิงทำอีกค่ะ ผลนี้แหละนั่งทำไปฝึกฝีมือเราไปค่ะ ฝึกสมาธิเราด้วย แม่หญิงอาจจะเร่งคลิปนะคะ เพราะว่า ทั้งปอกทั้งคว้านลูกหนึ่งนี่ก็หลายนาทีเหมือนกัน นี่เรียบร้อยค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องเนาะ หญิงก็จะลบ เอาเปลือกออกอีกนิด มาคว้านกันค่ะ ก็จิ้มเข้าไปให้พยายามใกล้ๆขั้วเขานะคะ นี่ เราก็จะเห็นละแนวนอนเขาจะอยู่ด้านนี้ นี่ค่ะ ใช้ปลายนะคะ ค่อยๆงัดเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนพัดข้างในเนาะ ค่อยๆคว้าน เนี่ย มีดจะอยู่อย่างนี้นะคะ พยายามให้เรารู้สึกว่ามีดอะใกล้ๆเมล็ดค่ะ ชิดๆหน่อย โอเค เรียบร้อยค่ะ คราวนี้เราก็ดูนะคะ ด้านนี้ไม่ใช่นะ ต้องให้เขาออกทรงนี้นะคะ นี่ เห็นไหมคะ ป้านๆด้านนี้หน่อยเนาะ แล้วก็ปาดตรงนี้ค่ะ ชึบ แล้วเราบีบนิดนึง แล้วก็ให้ปลายมีดคว้านลงไปข้างในนะคะ เรียบไปกับเมล็ดค่ะ ไม่ต้องใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆทำไปค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ให้เรารู้สึกว่ามีดอะไล่ไปตามเมล็ดอย่างนี้นะคะ ปึ๊บเนี่ย แต่ว่าแม่หญิงว่าก็ต้องมีแบบเพื่อนๆที่แบบ คว้านเก่งๆอ่ะ ถ้ามีเทคนิคอื่นก็แนะนำแม่หญิงเพิ่มด้วยนะคะ แม่หญิงก็สายหัดคว้าน แต่ว่าได้วิธีนี้มาให้ดูเพื่อนๆมาแล้วแม่หญิงลองทำ ก็สวย ก็ถูกใจดีค่ะ เพราะว่าอีกด้านหนึ่งรูเล็กนิดเดียว แล้วด้านนี้พอเรา ดันเมล็ดออกอ่ะ เขาก็จะแบบ แผลไม่ดูใหญ่เนาะ เพราะเดี๋ยวเราก็ประกบเขาเข้า แล้วก็ดันค่ะ นี่ ถ้าหมดก็คือจะดันออกง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเราคว้านไม่หมด มันจะล้างๆอยู่อะค่ะ แล้วก็ คว้านเข้าใหม่เนาะ ชึบ เรียบร้อย สวยค่ะ ให้คะแนนตัวเองไปทีละลูกนะคะเพื่อนๆ นี่ ลูกไหนสวย ลูกไหนไม่สวยเนาะ เรียบร้อย นี่ค่ะ ประมาณ 5 นาทีลูกหนึ่งแม่หญิง หมดถาดนี้จะประมาณเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวแม่หญิงจะค่อยๆปอกไปแล้วก็ ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ คว้านลูกนี้นะคะ ซึ่งแม่หญิงเล็งแล้วแหละว่าเขาว่าสุก ลูกที่คว้านง่ายแล้วก็เนื้อออกมาสวยอ่ะจะเป็นสีประมาณนี้ แต่ประมาณนี้จะสุก เดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่า <laughs> จะสวยหรือจะเละเนาะ นี่ตอนแม่หญิงจับก็พยายามแบบอุ้มเขาเบาๆนะคะ <laughs> ไม่ได้บีบเขาเละเขาแรงนะคะ เราแค่พยุงเขา เรียบร้อย สวยอยู่นะคะ แต่เนื้อเขาจะนิ่มเห็นไหมคะเนี่ย โอเค ถ้าเพื่อนๆจะลอยแก้วนะคะ ให้เลือกสีประมาณนี้นะคะ อมเหลืองนะคะ อย่าส้มมาก ถ้าส้มมากๆเวลาลอยแก้วเนี่ย ก็อาจจะแบบ ช้ำขึ้นไปอีกนะคะ จัดสวยๆค่ะ ตกแต่งนิดหน่อย จัดให้ปาดเขาสนิทสนิทกัน นี่สวยแล้วค่ะ ลอยไป1กล่องแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่หญิงปิดฝาแล้วก็ไปแช่ตู้เย็น แล้วก็เดี๋ยวปอกอีกกล่องหนึ่งค่ะ นี่นะคะ ลูกนี้ก็คือไม่สุกเกินไปนะคะ ปอกง่ายค่ะ เนี่ยแม่หญิงควาน ลูกก็เล็กๆนะคะ นี่เรียบร้อย แล้วก็จับให้เขาสนิทสนิท โอเค สวยอยู่นะ เรียบร้อยแล้วค่ะ 2กล่องนะ แน่นๆ สต็อกแน่นๆเลยค่ะ เดี๋ยวแม่หญิงก็จะเอาไปแช่ตู้เย็น เย็นๆแล้วเสิร์ฟให้ น้องวินกับพ่อนาค่ะ นี่นะคะ นี่เม็ดที่แม่หญิงคว้านออกมาค่ะ เรียบร้อย นี่ใส่ถุงมือนะคะเนี่ย เพราะว่าไม่งั้นมือเราส้มแน่นอน โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่หญิงบ๊ายบายแล้วค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กำลังใจแม่หญิงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ